สวัสดีครับมูฮัสซามาแล้วครับ วันนี้มูฮัสซาจะมาออกกำลังกายครับอ๋อมาออกกำลังกายมา มา มาเลย มา อืม อืม อืมทำแม่ทำแม่เหรอ อืม มาออกกำลังกายมา มา เอ๊ะ เอ๊ะยืดเส้นยืดเส้นยืดเส้นจักเดียม แม่นักเดียม อ่ะเอา เอาเลย เอา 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 มา อ่ะ อ่ะ เฮ้ยมาออกกำลังกายครับกำลังออกกำลังกายครับมูฮัสซากำลังออกกำลังกาย มูฮัสซากำลังออกกำลังกายเอา เอาเลยเอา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  อืมอืม เอ้ยวันนี้มูฮัสซาแข็งแรงครับ มูฮัสซาจะออกกำลังกายครับ โควิดมันเยอะครับมูฮัสซาจะออกกำลังกายหน่อยครับวันนี้ อืมอืม อืมอืมนี่นี่ อืมอืมอืม อืมอืม นี่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อ้อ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  อืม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  เออออกกำลังกายครับผมกำลังออกกำลังกายครับอืม ถีบถีบถีบฮุบซ้ายฮุบขวาฮุบซ้ายฮุบขวากัดกัดกัดเอาเอา เอาเอาเอาถีบถีบถีบ อืมอืม อืมอืม อืม อืม อืมมันเขี้ยวมันเขี้ยวอืม อืม เอาเอาเอาอืม เอา เอาเหนื่อยแล้วไหมลูกเหนื่อยแล้วไหมเหนื่อยแล้วไหมครับเหนื่อยแล้วไหมครับ โอ้ โอ้ถีบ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 กัดหูกัดหูโอ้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  โอ้โอ้โอ้ ดูได้ไหมเอา เอาเอา ค่ะถ้ายังไงก็ฝากติดตามห้องรฐาชา รฐาค่ะ Channel ด้วยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็รฐาก็มาทำคลิปนะคะหลากหลายนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะได้ไปสถานที่ต่างๆนะคะก็จะทำคลิปมาให้ดูนะคะแต่ช่วงนี้ทำงานนะคะไม่ได้ไปไหนเลยอีกอย่างหนึ่งก็ติดโควิดด้วยค่ะก็ต้องอืมไปดูแล นะคะพี่น้องชาวภูเก็ตนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปนะคะ เพราะว่าต้องทำงาน ถ้ายังไงก็ฝากติดตามรฐาค่ะ Channel ด้วยนะคะ วันนี้รฐาก็เอาคลิปนะคะ น้องแมวนะคะ มูฮัสซานะคะ มาให้ชมกันนะคะ รฐาก็เพิ่งจะเลี้ยงนะคะ ไว้เป็นเพื่อนนะคะ ยามเหงา ก็ได้มีเจ้ามูฮัสซานะคะ ได้เล่นนะคะ ได้ดูแลด้วยค่ะ ตอนนี้ก็ อ่า ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะนะคะ เป็นลูกแมวที่น่าสงสาร อ่า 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 ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย เอ้ย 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 อ่ะ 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 เหนื่อยแล้วไหมครับ เหนื่อยแล้วไหมครับ อ๋อ อ๋อ เหนื่อย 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 อ๋อ อ๋อ ต่อ ต่อ ค่ะ ถ้าไงรฐาก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่กดติดตามนะคะ และให้กำลังใจรฐานะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ กราบขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ